คุณผู้ชมคะ เราพาคุณผู้ชมมาตามนิมิตที่พระเจ้าให้กับ Blessing Hills นะคะ หลายคนอาจจะเห็นใน Facebook ของรุ่ง หลายคนอาจจะดูและชมรายการ Blessing House at Wow Action หลายคนอาจจะดูใน BlessingWow ใน YouTube คุณผู้ชมจะเจอภาพสวนลำไยเป็นภาพหนึ่งในอดีตที่มีแต่ป่า มีแต่หญ้ารกมาก แต่วันนี้หนึ่งปีที่ผ่านมามีการเกิดผล เดี๋ยวเราจะถ่ายรูปให้คุณผู้ชมได้ดู ซึ่งที่เราทำพระเจ้าให้นิมิตนี้คือให้ที่ที่นี่ให้รุ่งมอบให้กับพระเจ้า และพระองค์จะเป็นคนขับเคลื่อนเอง เป็นผู้ที่ขับเคลื่อนเอง ทุกปีที่ผ่านมามีคนมาเช่าทำที่ที่นี่ สถานที่แห่งนี้ที่รุ่งอยู่นะคะ ผลไม่เกิดสองปีสามปีมาแล้วค่ะ คนที่มาเช่าทำหรือมาทำเพื่อจะแบ่งครึ่งผลผลิตกัน ไม่ได้กำไรอะไรเลย พอปีนี้แม่ได้ขอคืน ขอที่คืนโดยที่ไม่ต้องให้เขามาทำงาน ไม่ต้องมาแบ่งเอาผลผลิตไป เราก็อธิษฐานปลดปล่อยกันค่ะ ขอบคุณพระเจ้านะคะ พี่น้องช่วยกันอธิษฐานโดยเฉพาะพี่วัชรินทร์และน้องเมย์นะคะ ที่อยู่มาเลเซียและ Blessing House ที่สิงคโปร์ ได้อธิษฐานจนถึงวันนี้เราได้เห็นผลผลิต ซึ่งจริงๆแล้วไม่ใส่สารใส่ยาใส่อะไรเลยนะคะ เป็นผลผลิตที่มาจากธรรมชาติมาจากพระเจ้าจริงๆ ปลอดสารพิษทุกชนิด เพราะไม่มีอะไรเลย มีแต่ใส่ปุ๋ยหว่านปุ๋ยแค่นั้นเองค่ะ แต่ผลผลิตเริ่มมาแล้ว ความสมบูรณ์ของต้นมาแล้ว น้ำก็ไม่ขาด ปีนี้น้ำดีมาก และนิมิตต่อไป หมายความว่าการขยับงานของพระเจ้า การเคลื่อนของพระเจ้าต่อไปคือ สิ่งที่ผู้ร่วมงานของเราทุกคนเห็นคือ พระเจ้าจะให้ที่นี่มีบ้าน ซึ่งจะมีบ้านอยู่สามหลัง เป็นบ้านสวนในนะคะ สามหลัง คือของผู้รับใช้สามคน หรือสามครอบครัว หรือสามประเทศ ลุงไม่รู้ แต่จะมีบ้านอยู่สามหลัง หลังแรกก็คือผู้อาวุโสผู้ใหญ่ใจดีของเรา ซึ่งเรายังไม่เอ่ยชื่อท่าน และอีกหลังหนึ่งของพี่วัชรินทร์แน่นอน และอีกหลังหนึ่งจะเป็นของใคร นั่นก็ต้องมาดูค่ะ ส่วนมันจะมีบริเวณที่เราจะเห็นว่ามันกว้างมากนะคะ เราจะเป็นลานอเนกประสงค์ ลานทำพันธกิจทุกอย่าง ไม่ว่าจะทำบัพติศมา แล้วจุดๆๆด้วยนะ <laughs> ค่อยตามดูนะคะ อันนี้คือนิมิตนะ เพราะว่าเรายังไม่รู้ว่ามันจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่ เมื่อพระเจ้าเห็นสมควรสิ่งเหล่านี้จะเกิด บ่อบัพติศมา ที่ใหญ่และจุดๆๆ ตรงนั้นแหละจะเกิดขึ้น รวมทั้งเป็นสถานที่ในการศึกษาดูงาน พืชผักผลไม้ พืชในแต่ละภาคจะมาลงตรงนี้ และตอนนี้ทางแม่ทางพ่อลุงทางน้องสาวเริ่มเพาะพันธุ์พืชบางชนิดไว้แล้ว ดังนั้นสิ่งต่างๆที่มันเริ่มจะเป็นจริง คุณผู้ชมต้องคอยดู เราจะนำมาเสนอให้คุณผู้ชมดูว่าวันหนึ่งสวนแบบนี้ค่ะ ที่เป็นแต่ป่าและมีต้นลำไย จะมีพืชอะไรอยู่ตรงนี้ จะมีผลไม้มีผักอะไรในตรงนี้ หรือจะมีสัตว์เลี้ยงอะไรอยู่ตรงนี้ หรืออาจจะมีบ้านกี่หลังมีอาคารในการทำภารกิจหรือไม่ คุณผู้ชมคะ บ้านที่จะเกิดขึ้นจะเป็นบ้านที่กลมกลืนอยู่ในธรรมชาติในส่วนนี้ สีต่างๆ จะเข้ากลืนกับธรรมชาติ คุณผู้ชมก็จะมาเที่ยวกับเราได้นะคะ โดยเฉพาะพี่น้อง Blessing House and Wow Action และ Blessing Hill ท่านมีที่อยู่แน่ ที่นี่ไม่ใช่แค่โคเชน ที่นี่ไม่ใช่พันธกิจยุคสุดท้าย ที่นี่ก็ไม่ใช่การรวบรวมพนักงานคนของพระเจ้า รวมพลคนของพระเจ้ามาทำพันธกิจยุคสุดท้ายไม่ใช่ค่ะ เราทำตอนนี้ทำวันนี้ทำต่อนิมิตไป แล้วจะเกิดอะไรขึ้นเราไม่รู้ แต่ตอนนี้เราขอบคุณพระเจ้าทั้งแม่ทั้งน้องนะคะ ได้ถวายที่ให้กับพระเจ้าละ คุณผู้ชมคะ ที่ดินทั้งหมดที่ทั้งของ Blessing Hills และของคุณแม่และของน้องสาวของลุงหลายสิบไร่ แต่เราเริ่มต้นที่ห้าไร่ เราจะดูการขับเคลื่อนที่พระเจ้าจะอวยพร และการงานของพระเจ้าจะเกิดผลที่นี่ พี่น้องจะมีส่วนในงานของพระเจ้าที่นี่ พี่น้องจะมาพักที่นี่ พี่น้องจะได้กินผลจากสิ่งที่พี่น้องได้ลงกับ Blessing House มากินผลที่ Blessing Hills ดังนั้นวันนี้เรานำสิ่งเหล่านี้มาให้คุณผู้ชมได้ดูบรรยากาศต่างๆ ขอบคุณพระเจ้าฝนหยุดแล้วนะคะ เป็นพระพรของพระเจ้าไม่ให้เราร้อน แล้วพระเจ้าอวยพรคุณผู้ชมด้วยค่ะ จนกว่าจะกลับมาพบกันใหม่นะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ